ต้นผักติ้ว อยู่ในสวนเฮาไปพุ่น เชอรี่พอเฮาลองเอามาเพาะไว้ในนี่ มันรอดอยู่แม่นบ่
นี่ลูกน้อยมันเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่
นั่นเห็นบ่เห็นบ่ติดละ
น้อย
เออแม่น ไปเฮาแกงเห็ดละโงกบาดนี่ ลูกขึ้นมาลูกมาซ่อนกัน นั่นไปเก็บผักติ้วเฮาไปสิอันเดี๋ยวสิออกไปเก็บผักติ้วมาใส่อันอันเด
คือว่าไปอีกคือว่าบัดนี้ฮะ
พอเฮาพอเฮามาส่งข่าวว่าเอ้าเจ้าสิให้ข่อยคือบ่ให้ข่อยซ่อนก่อนโอ้เจ้าสิลง
เดี๋ยวลงถนน
พอเฮามาส่งข่าวว่าได้เห็ดละโงกว่าซั่นลิ้นสิออกไปลิ้นสิออกไปเบิ่งเห็ดละโงกเพราะว่าตอนนี้นะคะเห็ดละโงกบ้านบ้านลิ้นออกนะคะ มันคำแม่นนะคะ รถคันนั้นมีนะคะรถคันนั้นมีบ่ขับนะคะจอดไว้เพราะว่าน้ำมันแพงนะคะเฮาก็ขับแลมโบกินี่เพราะว่าคันนี้เป็นรถไฟฟ้า อะไร พนักงานขับรถก่อนเขี่ยวหมากไปนำทาง จุดหมายปลายทางนะคะต้องมาจัดการกับเห็ดละโงกนะคะขาดบ่ได้
มาตั้งตาแสงไว้
โอ้ยอีแม่เฮากำลังล้างเห็ดละโงกเห็นบ่นั่น
เขาบ่ได้ล้าง
แม่
เขาจงให้ดูเอาเอาไปฝุ่น
โอ้ยคือได้ตะไคร้พุ่นน่ะ
มันไข่มันบ่หน่วยใหญ่จังว่ามันบ่ได้
นั่นล่ะมันแข็งแซ่บ
ล่ะ
โอ้ยอันนั้นมันนั่นเห็ดหยัง
ฮะ
บ้านมันบ่มีบ่
บ่ ว่าเขาได้สองจุ่ม
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
หัวไห้กับหัวไห้มันก็
อันขาวๆนี่ จุ่มๆนี่คืออีหยัง
เห็ดละโงกเบิด
นี่ล่ะไข่มัน
โอ้มันบ่ทันได้
อืมนี่เห็ดละโงกขาว
ออก มันบ่ทันได้จุ่มอ้วน
ไข่นี่เห็ดละโงกเบิดละนี่
อืมอันนี้เฮ็ดเพิง้นี่
โอ
อืมเห็ดพึ่ง
เจ้าของสิเฮ็ดอีหยังนั่น
อันนี้ก็เห็ดละโงกติ
เออ
เขาสิทายลงยังเขาล่ะ
เอ้า
สิแซ่บปาน
อันนี้แม่นผัดแม่นอันเขาเอิ้นหยังเห็ดหำฟาน
เตเฮ็ด
เออเห็ด
บ้านเฮาเอิ้นเห็ดหำฟานแดงแต่ว่าหนูว่ามันบ่มันบ่ค่อยแซ่บเนาะ
อันนี้มันยังขนาด
หนูว่ามันเป็นขิวๆไหม
เอ้ย เอ้ย
เนี่ย เราต้อง
เอ้ย มาเอ้ยบัวเอ้ยมาเป็นตาจังสันสู
เห็ดร่วมมิตรมากมื้อนี้ คนเพิ่นล้างแกงอยู่พุ่นได้แล้วนะคะเห็ดละโงกหนึ่ง หนึ่งถุงนะคะประมาณได้โลนึงได้เนาะแม่เนาะประมาณนี้เนาะ ก็จัดการจะเอาไปแกงตอนเที่ยงนะคะได้แล้วนะคะ ถ่ายมาแล้ว ว่าท่านได้ให้เงินเพิ่นได้แต่เห็ดละโงกขาวนี่ไหม มันก็สิล้างเอ็งก็สิล้างแกง ซ้ำนี่ก็แกงบักใหญ่แล้วนี่มีบ่มีผักติ้วผักติ้วปงบ่ฮึ นั่นไปเก็บผักติ้วเฮาไปสิอันเดี๋ยวสิออกไปเก็บผักติ้วมาใส่อันแกงเห็ดพร้อมเนาะ ขับบริมบกที่นี่เฮาไปเลย แม่เฮากำลังล้างเห็ดนะคะ ล้างเห็ดแกงเห็ดละโงก ได้แกงนึงพอดีเนาะแม่เนาะ มาที่นี่ก็ เออเห็ดเผิ่งแดงเนาะ เพิ่นได้เห็ดละโงกขาวกับเห็ดเผิ่งแดงปนกันบัดนี้ลิ้นก็สิออก
มีดอนหนึ่งอยู่หัวไห้
ออกไปสวนไปเก็บผักติ้วนะคะไปเก็บผักติ้วอยู่สวนมาใส่ แกงเห็ดละโงก มันได้ถ้าไข่จุ่มไหม ได้ประมาณโลนึงนี่ล่ะโอ้ยหีแม่มึงเหยียบตีนเจ้าของ
ก็เลยซื้อรถนึง
เออ มาลูก อันนู้นสิไปเก็บผักเตี้ยว โอ้สิต่ำงัวได้บ้านี่คอย ว้ายข่อยย่านเขางัวข่อยต้องบิดร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเก็บ สองแม่ลูกบ่ไหวเด้อ โอ้ย คิ้วคิ้วคิ้ว เราไปเองเนาะ
โอ้
ต้นผักติ้ว
ย
อยู่ในสวนเฮาไปเบิ่งพาไปทายพาไปเก็บ จะพายเป็นระยะโอ้อ่อนจะได้ออกมาตั้งใจเดี๋ยวกลับมาจากภูเก็ต เดี๋ยวนั้นออกมาจากภูเก็ตสักก่อนยังสิตั้งใจมาจัดการกับสวนช่วงนี้พักผ่อนไปสักก่อนกินกินเล่นๆไปสักก่อนช่วงนี้ว่าอันใดกำลังอันสิเฮ็ดกระชังสั่งผามาแล้วสิเฮ็ดกระชังป่า สิลงปะกระชังป่าจักเริ่มจักสิบกระชังก่อน เพราะว่าช่วงโอ๊ย ช่วงนี้เพราะว่ามีแผนสิไปภูเก็ตอยู่ก็เลยบ่ทันได้จริงจังมื้อนี้ก็สิมาเก็บผักติ้วไปอัน มดกัดข่อย ว้า นี่ต้นหนึ่งหนูเห็นนี่ผักติ้วต้นหนึ่งค่ะ พ่อเขาปลูกไว้นั่นพ่อเขาปลูกไว้ผักติ้วนะคะ นี่ มันกำลังปงยอดต้นผักติ้วเขา จริงๆเล่นกับเล่นมาแล้วเก็บมาแล้วพอมาแล้ว นี่ โอ้ยอดงามๆนี่แม่ บ่เก็บหลายย่านอันเห็นบ่ งามงามพุ่นน่ะยอดผักติ้ว อันจะบอกว่าผักติ้วปลาเห็ด อ่าปลาเห็ดที่เขาเจ้าไปเก็บมาแล้วเล่นเล่นไปเอาน้ำเขาเจ้าหันปลาเห็ดนั่นอยู่ท้ายสวน นู่นอยู่หัวสวนเล่นไปผุดเป็นปลาเห็ดที่เล่นบ่เคยพามาเบิ่งนั่นนะ ถ้าเบิ่งนี่ต้นผักติ้วเฮาต้นนึง อันนี้ต้นอัน ต้นทุเรียนเฮาเด้อ ต้นทุเรียนกับนี่ อันนั้นบักนาว นี่ผักติ้วต้นนึง อันนี้ก็ผักติ้ว แต่ว่าเล่นพ่อแล้วเพราะว่าเห็ดเฮาบ่หลายมันสิสมโพดล่ะนี่นี่เพิ่นบ่า แล้วก็ ไปเฮาได้แล้วเฮาพาเฮาได้ผักอีตูล่ะบ่ฮะ แม่เฮาอยู่เฮียนเฮามีผักอีตูบ่
บ่น่ามี
แม่ว่า มีอยู่ดอกแม่เราเก็บอยู่ไปไปแกงเห็ดละโงกเฮาบาดนี้เดี๋ยวจังสิออกมาเล่นสวนพามาเล่นสวนช่วงนี้เล่นบ่ทันออกมาเพราะว่าช่วงนี้มันฝนตกซุมื้อนะเล่นเลยบ่ทันอยากออกมาเพราะว่ากับพี่สวนเล่นกับพี่คนเฝ้าอยู่นะแม่เพิ่นก็มากรีดยางมาตัดหญ้าตัดหยัง เพราะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสวนไฮเฮานั่นถ้าฝนตกหลายๆมันยุ่งหลายเนาะลูกเนาะมันจืดเล่นก็เลยบ่ค่อยอยากมาน่ะนะ เชอรี่พอเฮาลองเอามาเพาะไว้ในนี่ มันรอดอยู่แม่นบ่
นี่ลูกน้อยมันเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นี่น้อยๆ
นั่นเห็นบ่เห็นบ่ติดละ เออแม่นแม่นแม่น แม่นนี่ลูกน้อยมัน เพิ่นเพาะเอามาใส่ไว้อันนี้มันบ่สูงโพดบ่พอฮะ
ขันต่ำลงไปมันไปติด กับ กับพื้นน้ำนี่มันหมดไตเข้ามาได้เลย
แม่นบ่
หมดกัด
อันเพิ่นไข่ออกมาพ่อก็เลยเอามาเพาะไว้เริ่มเห็นบ่
หมดกินไข่
เริ่มอันนี้แล้วเห็นบ่โอ้ยหลายอีหลีพ่อนี่นี่นี่มันเริ่มเป็นลูกน้อยเริ่มจับแล้วได้แล้วโอเคเลยไปห้องแกงเห็ดละโงกบานนี่เอาบ่ลูก
บ่ <chuckles>
ถ้ารถย่ายตูตนตึมแล้วมันแม่งทาสวยขนาดนั้นนี่หนักฮะเออเออพอเฮาก็เป็นห่วงเด้อแต่เบรกแนวว่าซั่นพอเฮาว่าน้ำมันขุ่นเนาะมันน้ำอันนี้มา
น้ำฝนลง
ฟังพุ่นมันสิเฮ็ดกระช่างเปิดพอดีฟังละหากระช่างพอสิเฮ็ดเอาละกระช่างลองฟังใดไปเก็บอัน
โอ้แม่ก็กินกับบ่หลายพอเด้
ไปเก็บอันนี้มาแล้ว ไปเก็บผักติ้วมาแล้วล้างเห็ดสิแกงได้ป่ะนี่กินเที่ยงเฮาสดน้ำเหลืองบ่ทันออกเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดน้อยๆเหลี้ยงล่ะนี่
ใส่อันนี้เหลืองติ
นี่ อืม
แกะเบิ่งข้างในกันนะอันนี้แม่ว่าเหลืองว่าซั่นใส่
เหลี้ยงนั่นแหละอันน้อยๆ
บ่หีแม่มั้งใส่แม่นบ่
เก็บนี่มันหัวสวนเฮามันอยู่บ่
มันขาวแม่มันบ่เหลืองนี่เห็ดละโงกขาวนี่เห็นบ่
มื้อเช้าไปเก็บแต่เช้าโลดอยู่หัวสวนเฮา
อยู่ท้ายสวนเฮาเนาะละโงกเหลือง
มาสิท่านเขากลางคืนเขาไต
ได้เห็ดอันนี้เห็ดเห็ดอ่าเห็ดปวกแดงเห็ดอันนี้บ้านเฮาเอิ้นเห็ดหยังแม่
เฮ็ดเป็นเพิงแดง
เห็ดเพิงแดงนี่จะเฮาไปเก็บประเทศนอร์เวย์สวีเดนนะอันเห็ดอันนี้ล่ะแต่ว่ามันสิแตกต่างรูปลักษณ์มันสิแตกต่างกัน
เขาเขาเอิ้นเฮ็ดเพิงหวานทั้งหมู่เจ้ามันบ่
เห็ด บ่มันสิมันมีสิมีคนละอย่างเด้แม่มันบ่มันบ่คือกันเด้อันนี้อันทางนั้นก็เอิ้นเห็ดอ่าเห็ดเพิงเห็ดเพิงเลือดเห็ดเพิงอีหยังเนี่ยทางนั้นเอิ้นเนี่ยเห็ดเพิงแดงนี่แซ่บแกงแซ่บนี่ล่ะบ่ข้างหม้อแล้วก็ใส่น้ำเอาจ้อเด้อแกงเห็ดละโงกกันอย่าใส่น้ำหลายใส่น้ำหลายมันบ่แซ่บข้างหม้อแล้วก็ใส่เกลือตำพริกใส่เลยเฮาตำพริกใส่เลย
ใช่บ่ น้ำบ่หันฮ้อน
ว่าก็ใส่เลยแหละมันสิเป็นหยังมันก็ฮ้อนคือเก่าเกลือใส่ปลาแดกตัวบัดนี้ขาดได้จั่งใดปลาแดกบ้านเฮาไม่ใช่ปลาแดกปรุงแต่งนะคะเอาใส่หยังอีกซ้ำนี่บ่
กันนี่แหละ
แกงเห็ดละโงกซ้ำนี่เลยแกงง่ายๆแบบบ้านเฮาเลย
กับผงชูรสกับผักอีตู่ใส่ก็กินตอนตัวซีม
แกงเห็ดเฮาเริ่มสิฟดแล้วนะคะดังเตาถ่านเนี่ยถึงต้มเตาถ่านแกงอ๋อน้ำมันออกเนาะน้ำมันแดงๆออกเนาะแม่เนาะเป็นตะนัวเนาะโอ้เป็นตะแซ่บนั่นแกงเห็ดระโงกของเราเห็นบ่แกงเห็ดระโงกพอมันเดือดแล้วใส่ผักติ้วเลยเนาะมันเดือดแล้วก็ผักติ้วนี่จากสวนเฮาใส่เลยบัด
อันนี้แม่นหยังสนั่งคือบ่ไปใส่
บ่บ่เออยังพอแกงเห็ดอันลุงหำเอามาให้ใส่ผักติ้วเลยบัดนี้ใส่ผักติ้วเลยมันเดือดแล้วเด้ใส่ผักติ้วแล้วป่งเลยบ่ฮื้อรอจักหน่อยซะก่อน
รอให้มันผักมันสุก
อืม เนี่ยใส่ผักติ้วจักหน่อยแล้วก็รอให้เพิ่นน้ำส้มเพิ่นออก
เปรี้ยวๆนิดนึง
อืม แกงเห็ดระโงกใส่ผักติ้วนั่นเห็นปะ ยามซิมนี่เราเรื่องสิซิมซะก่อน ซิมอันใส่ผักติ้วลงไปแล้ว
รู้ค่ะ
อืมแซ่บ
ได้สลดหรอบอก
บ่ขาดสุรสสุรสบ่ทันใส่ เพิ่นบ่ทันได้ส้มให้เพิ่นออกส้มจักหน่อย ได้ละ สุรสไปแล้วนะคะน่ะเห็นปะแกงเห็ดระโงกใส่ผักติ้ว นับ แกงเห็ดระโงกซดน้ำโกโก้ตัวเขาว่า
เฮ็ดละโงกเฮา
เทใส่กะละมังเลย ใส่ผักติ้วแม่อันซ่อน
ก็แซ่บเลย
เนาะมันอันนั้นมันหอมเลย มาเด้อมาเด้อบ้านนี้สดเด้อบ้านนี้สิสดเด้อบ้านนี้ อืมมึงเลยหนึ่ง แกงเห็ดละโงกขาวเห็ดร่วมมิตรนั่นล่ะไปมีเห็ดเผิงเห็ดหยัง ใส่ผักติ้วสวนเฮา สมพอดีพอดีสมผักติ้ว นั่น เป็นไงบ่
เชี่ยวเอ้ย
แซ่บสมเนาะสมผักติ้วมันอันหอมเด้ ถ่ายดอกเห็ดละโงกขาวเขาแต่ได้กินเนี่ยจักปีแล้วบ่ได้กินเห็ดละโงก อืม เธอเฮ็ดจุ่มๆนั่นบ่เห็นบ่นี่ ตำปลาแดกนี่ตำเอาบ้านเฮานี่เธอ อันนี้มันหยังแม่
สมปะน้อย
ส้มปลาน้อยกับผักผักเอียงก็บักพริกหลออืม นั่นเธอ น่ะ อืมแซ่บ คนแซ่บ อันนี้ ผักติ้วมันสมเนาะ มันระเบิด
ใส่หลายเพียงเด้
เออ แซ่บมามามากินข้าวบัดนี้ลืมเอิ้นแซ่บเห็นเห็ดละโงกซากได้กินนะ เห็ดเผิง
จะมาตายเลย
เจ้าใส่กะละมังเลย เธอตำปลาแดกเธอตอนปลาแดก ตำปลาแดกยายน้อยแซ่บๆ
นี่คือใส่
นี่สมปลาน้อยเด้อจะนำเสนอมากเลย
ของข้างหน้า
สมปลาน้อย
คือของข้างหน้าจะแซ่บ
คุยสมปลาน้อยใส่ บักพริกหลอ
คือคือว่าสุก
มันออกสมคักแล้วพ่อ สมบักยางแห้งเลยมันอันนั้น มันโดนแล้ว
มันโดนนะ
อืม ก็เป็นจะกินดอกมันสิเจ็บท้อง
อ้าวสุกปลามันก็สมนั่นล่ะ
กระทายน้ำผู้อื่นน้ำแน่ไหมลูก อืมจ้ะ
ที่เขาอยู่
ลูกข่อยกับว่าอยาก
ก็บอกเขามาจริง
เพิ่นบ่กินแกงเห็ดเนี่ยลูกสาวข่อยนี่เห็ดอันนี้แซ่บเห็ดอีหยังก็แม่สิจะว่าเห็ดผึ้งแดงบ่
เฮ็ดเพิ่งไข่ตัวนี้
แม่นบ่ แม่นบ่นี่
อืมเฮ็ดเพิ่งไข่
มันจะเป็นกรุบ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 นี่เห็ดเผิ่งไข่
เฮ็ดเพิ่งไข่
เห็ดเผิ่งไข่เออนี่เห็ดเผิ่งไข่นี่แซ่บสุดเลย
อันนี้เฮ็ดเพิ่งแดงนี่แดงแดง
เอาสิซื้อเห็ดเผิ่งแดงได้บัด นี่เห็ดเผิ่งแดง เห็ดเผิ่งไข่แซ่บกว่า <coughs> เห็ดเผิ่งไข่เนี่ย เห็ดเผิ่งไข่อันนี้แซ่บกว่าเห็ดเผิ่งแดง อืมแซ่บ กินเบิดพอเกิน เปิดพ่วงไงเห็นมั้ย อืม จ้ะ ปั้นเขาไหม จำส้มตำ